เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆไปเพียงน้องอาศัยน้องๆมาสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆน้องสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามเมื่อเสาร์นะครับเนาะนะครับผมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับเนาะนะครับผมเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเนาะนะครับรับดับหลักสิบนั่นนะครับเฮากาลงให้เพื่อนๆไปตั้งแต่คลิปที่แรกพุ่นละนะครับเนาะนะครับมีทั้งหมดห้าสูตรนะครับเนาะแล้วเฮากับเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งเป็นหกสูตรนะครับสำหรับดับหลักสิบบนนะครับแล้วก็ดับหลักหน่วยนี่มีอยู่สี่สูตรนะครับเนาะ มีสี่สูตรเอานะครับผมเฮากาสิไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะนะครับผมในเลข ดับหลักสิบหลักหน่วยทั้งหมดนะครับเนาะหลักสิบหกสูตรหลักหน่วยสี่สูตรนะเป็นสิบสูตรนะครับเนาะดับสิบและหน่วยนะครับเนาะนะครับเฮาสิบนะครับผมเฮาสิมาเบิ่งสูตรที่หนึ่งเลยนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งก็คือดับหลักสิบก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับดับมาทั้งหมดนี้นะครับเนาะก็คือสามสิบเอ็ดงวดนะครับ ในตัวนี้เนาะนี่นะครับเดินดับแบบนี้เลยนะครับการประมวลผลก็แบบนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเราก็นำเสนอสูตรนี้นะครับสำหรับหลักสิบเนาะนะครับสี่สูตรเอ้ยห้าสูตรนะครับแต่ว่าในงวดนี้เพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งเป็นหกสูตรนะครับสำหรับหลักสิบบนนะครับดับเนาะนะครับเลขไม่น่าจะมานะครับเนาะนะครับในเลขตัวนี้นะครับก็ดับมาทั้งหมดสามสิบงวดนะครับดับสามสิบงวดเดินยาวเลยนะครับ ในตัวนี้เนาะเดินยาวนะครับแต่ว่าเราสังเกตเบิ่งนะครับเลขก็จะดับไปที่ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนี้หลายงวดนะครับเนาะนะครับส่วนมาก ดับไปที่สองหลักเลยนะครับเนาะนะครับ นะครับผมเนาะการประมวลผลนะครับผมเฮากับประมวลผลออกมานะครับในงวดนี้นะครับดับไปที่เลขสองนะครับเนาะงวดล่าสุดดับไปที่เลขสอง ก็เลขเก้ามากนะครับห้าเก้าแปดงวดนี้ดับตัวเก่านะครับดับไปที่เลขสองนะครับเนาะนะครับในหลักสิบดับไปที่เลขสองนะครับ นะครับเนาะสำหรับสูตรที่ หนึ่งนะครับเนาะก็ดับไปที่เลขสองนะครับเนาะดับไปที่เลขสอง ในสูตรที่หนึ่งนะครับในหลักสิบเนาะดับไปที่เลขสองนะครับต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับเนาะนะครับสูตรที่สองในเลขดับนะครับเนาะสูตรนี้ก็เดินมาเท่ากันนะครับเนาะสามสิบงวดเท่ากันนะครับ ในเลขสูตรนี้ก็ดับตัวเดียวนะครับดับสูตรละโตนะครับเนาะดับสูตรละตัวนะครับ ในตัวนี้นะครับก็ดับเอาอยู่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นเท่ากับได้นำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับก็คือดับหลักสิบนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขเจ็ด เลขเก้ามานะครับเนาะเลขเก้ามา ในงวดนี้นะครับเนาะดับไปที่เลขศูนย์มาสั่นปะ นะครับในหลักสิบดับไปที่เลขศูนย์นะครับเนาะนะครับในสูตรที่สองดับไปที่เลขศูนย์นะครับเนาะศูนย์ นะครับต่อไปนะครับสูตรที่สามนะครับเนาะ สูตรที่สามนี่นะครับ ก็ดับมาสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับผมสูตรก็ตามนี้เลยนะครับเนาะตามที่เข้ามาไว้นี่ละนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ดับมาทั้งหมดสามสิบงวดนะครับเนาะดับหนึ่งตัวนะครับสูตรละหนึ่งตัวเนาะนะครับก็ดับมาแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับ ในงวดล่าสุดนี่ดับไปที่เลขห้านะครับเนาะดับไปที่เลขห้า แล้วก็เลขเก้ามานะครับเนาะเลขเก้ามานะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลขสี่นะครับ ดับไปที่เลขสี่นะครับเนาะในหลัก สิบบนนะครับสูตรที่สามนะครับเนาะนะครับผม ไปที่สูตรที่สามนี่ก็เป็นเลขสี่นะครับ <coughs> เลขสี่นะครับ เอาศูนย์ สอง สี่นะครับในเลขดับหลักสิบนะครับเนาะต่อไปสูตรที่สี่นะครับเนาะสูตรที่สี่ นะครับสูตรที่สี่นะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะครับเนาะก็ดับมาเท่ากันสามสิบงวด นะครับดับตัวเดียวนะครับดับหนึ่งตัวสูตรก็แบบนี้เลยนะครับเนาะเดินยาวนะครับเนาะสามสิบงวดนะครับเดินแบบนี้ นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่ก็ดับไปที่เลขสามเลขเก้ามานะครับเนาะในหลักสิบบนงวดนี้ดับสี่นะครับเนาะสูตรที่สี่กับดับสี่ก็สิซ้ำกันนะครับเนาะซ้ำกันกับสูตรที่สามนะครับ สี่นะครับเนาะต่อไปสูตรที่ห้านะครับเนาะสูตรที่ห้า นะครับสูตรที่ห้านี่นะครับเนาะ สูตรที่ห้านี้ก็ดับมาทั้งหมดสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับ ใส่เลขเพียงตัวเดียวนะครับก็คือเอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองแล้วก็เป็นเลขดับเลยนะครับบวกสองก็เป็นเลขดับนะครับ ในหลักสิบนี้ก็ดับเอาอยู่นะครับสามสิบงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบเอ็ด ดับในเลขสี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขเก่ามาเนาะนะครับสำหรับงวดนี้ดับไปที่เลขหนึ่งนะครับนะดับหนึ่ง นะครับสำหรับหลักสิบนะครับ ดับหนึ่งนะครับ นะครับเนาะ นะครับผมต่อไปนะครับสูตรที่หกนะครับมีหกสูตรนะครับเราเพิ่มมาอีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรนี้การดับสามสิบงวดคือกันนะครับเนาะสูตรนี้ดับสามสิบงวดนะครับในสูตรนะครับ เอาหลักสิบกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันเป็นเลขดับเลยนะครับในหลักสิบบนนะครับเนาะบ่มาจากงวดนะครับเนาะเพื่อนเนาะนี่ครับสิบกับหน่วยครั้งที่สี่ บวกกันเลยนะครับเนาะสามสิบงวดนี่ผ่านฉลุยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะแอดลองเบิ่งแล้วนะครับนี่นะครับผ่านฉลุยเลยมันจะมาแบบนี้เลย นะครับสิบกับหน่วยงวดล่าสุดเด็กครับสองศูนย์ศูนย์กับเอาศูนย์กับศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับเนาะ ได้ศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์นะครับดับศูนย์ในสูตรที่หกก็ดับศูนย์นะครับเนาะก็ซ้ำแล้วนะครับเนาะ ซ้ำนะครับเนาะ หกสูตรนะครับดับไปแท็กโต หนึ่ง สอง สาม สี่ หกสูตรดับสี่โตก็จะมีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนาะ นะครับดับไปสี่ตัวก็คือมีอะไรซ้ำกันอยู่เลขศูนย์กับเลขสี่ดับสี่เหลือหกนะครับตัวที่เหลือนะครับเนาะตัวที่เหลือนะครับศูนย์ หนึ่งดับไปแล้วเหลือสอง ศูนย์ หนึ่ง สองไปแล้วนะครับเนาะเหลือสามนะครับตัวที่เหลือนะครับสาม สี่ไปแล้วเหลือห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือหกตัวนะครับสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือตัวที่เหลือนะครับดับไปสี่ตัวนะครับต่อไป นะครับผมเฮาสิไปเบิงหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ในหลักหน่วยนะครับเนาะดับมาทั้งหมดนะครับกับเป็นเลขดับสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับในหลักหน่วยเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิงสูตรที่หนึ่งนะครับ ในสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็สามสิบงวดเท่ากันนะครับเนาะ ในสูตรที่หนึ่งคือดับหลักหน่วยนะครับ นะครับสูตรแบบนี้เลยนะครับดับหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับเข้าตัดมานี่นะครับเนาะสิบห้างวดนะครับเนาะนะครับ ดับสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับดับแบบนี้เลยนะครับสูตรก็ตามนี้เลยนะครับเนาะนะครับดับมาแบบนี้เลยนะครับผม สูตรหนึ่งตัวคือกันนะครับเนาะดับตัวเดียวนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ดับไปที่เลขสอง นะครับเลขแปดมานะครับเนาะ แปดมา งวดนี้ดับศูนย์นะครับงวดนี้ดับศูนย์เพราะฉะนั้นเลขศูนย์เนี่ยติดทั้งสิบทั้งหน่วยเลยเลขศูนย์นะครับติดทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับศูนย์นี่ก็คือจะไม่มาในหลักสิบและหลักหน่วยนะครับเนาะ อ่านะครับผมเอากระสิไปสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะในหลักหน่วยก็ดับไปที่เลข ศูนย์ นะครับ ศูนย์ <laughs> ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเนี่ยครับสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับผมเดินยาวเลยครับไม่มีสะดุดเลยดับหลักหน่วยดับเจ็ดแปดมาดับสี่สองมาดับเจ็ดสองมาดับเจ็ดหกมาดับห้าหนึ่งมาดับสองศูนย์มาดับแปดเจ็ดมาดับสองเจ็ดมาดับศูนย์สี่มาดับสามเก้ามาดับห้าสามมาดับสี่ห้ามาดับเก้าสามมาดับสองหกมาดับเจ็ดหนึ่งมาดับสองแปดมานะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับสำหรับงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข ห้านะครับเนาะเอาขึ้นหน่อยลงหน่อยลงตัวหนังสือเขานะครับเนาะมันน้อยลงคือมันยุบลงคืออย่างไรนะครับเนาะว่างันคือตัวใหญ่อยู่นะครับ เอาขึ้นอีกแค่หน่อยเนี่ยไปอย่างเอ้ยมันโตหน่อยพอเนาะนะครับเพื่อนเนาะ นะครับเอานี่นะครับเนาะดับไปที่เลขห้านะครับเนาะในงวดนี้นะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับหลักหน่วย เอาหลักหน่วยดับไปที่เลขห้าเอาเลขห้าก็จะไม่มาในหลักหน่วยนะครับ เอาดับไปแล้วเลขห้า นะครับต่อไป ก็ที่เป็นสูตรที่ ที่สามเนาะต่อไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามที่ใส่บุญสูตรก็ได้ สูตรที่สาม นะครับสูตรที่สามนี่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับสูตรนี้ก็เดินสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะตัวนี้นะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะสามสิบงวดนะครับนี่นะครับอันนี้เขาบริวงเนาะนะครับไม่ได้วง นะครับตัวนี้ก็สีดับตัวเดียวคือกันนะครับดับตัวเดียวคือกันนะครับเขาตัดมาสิบห้างวดเนาะนะครับในเลขตัวนี้ก็ดับไปที่หลักหน่วยบนคือกันนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะดับไปที่เลขสองนะครับ เลขแปดมานะครับเนาะนะครับเลขแปดมาสำหรับงวดนี้นะครับ ดับหกนะครับ เลขหกดับหลักหน่วยนะครับเนาะในงวดนี้ เลขหกดับหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับสูตรที่สาม <coughs> ดับหก นะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะ ดับหกในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยดับไปที่ตัวนี้ต่อไป สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่มีสี่สูตรเหรอมีสี่สูตรนะครับมีสี่สูตรนะครับเนาะในสูตรที่สี่นี่ก็สามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยนะครับเนาะ ดับหลักหน่วย บนนะครับเนาะบนนะครับ นี่นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมานั่นก็ดับสองนะครับดับสองกับแปดมาเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับศูนย์นะครับดับศูนย์เท่าบริวงเนาะดับศูนย์นะครับเนาะดับเอาอยู่นะครับเนาะดับเอาอยู่ดับศูนย์นะครับ สำหรับในงวดนี้ดับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะดับไปที่ สามตัวนะครับ ศูนย์ห้าหกนะครับ ศูนย์ห้าหกดับไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะถ้ามันดับแบบนี้นะมันก็จะเหลือหลายตัวไปนะดับสามก็เหลือเจ็ดปุ่นนะเหลือเจ็ดตัวนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับหลักหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับ ก็สิเหลือหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าหวดมันเหลือหลายเด้ เพราะว่ามันดับหน่อยเนาะเหลือหลายนะครับ เหลือไปที่เจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับในตัวนี้เนาะดับหลักหน่วยนะครับแต่ว่านะครับในเลขเด่นของเรานะครับเนาะในเลขเด่นของเรามันก็จะมีติดอยู่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะห้า หก เจ็ดนี่ในหลักสิบนะครับ ในหลักสิบบนนะครับติดเลยนะครับเนาะผ่านฉลุยเลยนะครับห้า หกและเจ็ด สามตัวนี้นะครับผ่านฉลุยนะครับเนี่ยผ่านฉลุยเลยนะครับแล้ววันที่นี้สำหรับหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้ ในหลักหน่วยของเฮามันก็จะมี นะครับ ในหลักหน่วย สาม สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับเนาะนะครับสาม สี่ เจ็ด หนึ่งเอาผ่านฉลุยนะครับเนาะ มีสาม มีสี่มีเจ็ดแล้วก็มีหนึ่งเอาผ่านหมดทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆเฮ้ย ผ่านหมดทุกตัวเลยนะครับมีเจ็ดตัวเลขสี่ตัวนี้ผ่านเลยนะครับผ่านในหลักหน่วยนะครับ สาม เจ็ด สามสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับคือหลักหน่วยเขาเนาะนี่นะครับหลักหน่วยสามสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับนี่สามสี่เจ็ดหนึ่งนะครับชุดเต็มนะสามสี่เจ็ดหนึ่งเนาะนะครับอันนี้ นะครับห้าหกเจ็ดนี่ก็ผ่านสามสี่เจ็ดหนึ่งก็ผ่านนะครับเนาะนะครับนี่นะครับในหลักหน่วยตัวนี้นะครับผมเนาะนะครับมันก็จะเหลือไปที่ตัวนี้นะครับบานที่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับใน ในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่ง หลักหน่วยสูตรคู่คี่นะครับเนาะหลักหน่วยสูตรคู่คี่ในสูตรนี้นะครับเนาะจะมาที่ตัวใดนะครับเนาะหลักหน่วยสูตรคู่คี่ นะครับในตัวนี้เนาะนะครับ ได้ไปที่ตัวนี้เลขทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับเนาะจะมีเลขคี่อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเลขคู่อยู่หนึ่ง สอง สามเอานะครับเลขคี่สามตัวเลขคู่เลขคี่สี่ตัวเลขคู่สามตัวเป็นเจ็ดตัวเนาะอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับเนาะก็ผ่านฉลุยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขในงวดนี้นะครับเนาะ เราก็มั่นใจว่าชุดนี้นะครับจะเข้านะครับเนาะยี่สิบคู่นี้จะเข้านะครับเนาะ นะครับ คู่เด่นของเรานะครับถึงสิบว่าเขาแต้มก็สร้างนะครับ ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับสำคัญมากเลยห้าหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่ามันเข้าอยู่ในเนี่ยแถวห้านี่นะครับห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าสี่นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมก็ขอ ขอบคุณนะครับผมท่าน ข้าราชการนะครับเนาะข้าราชการตำรวจนะครับเนาะที่อำเภอสว่างของเรานะครับเนาะนะครับผมเพิ่นกานะครับเนาะเป็น อ่า เอฟ ซี ของเฮานะครับเพิ่นกาเบิ่งใน ของเฮาอยู่นะครับเนาะนะครับผมก็ เพื่อนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะเพิ่นก็ได้ นะครับผมก็มีความ นะ <coughs> ครับเนาะเพิ่นก็มีความ มีความสนใจนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพิ่นก็ว่าเอาปกติก็ซื้อสลากกินแบ่งอยู่ว่าซั่นว่าแต่ว่าจักสิซื้อตัวใดว่าซั่นว่าก็เลยนะครับผมก็เอาเลขช่องนาบุญนี่ล่ะนะครับเนาะพอได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเนาะลอตเตอรี่นะครับเนาะสนับสนุนการขายนำนะครับเนาะนะครับก็ กระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกทางหนึ่งนะครับเนาะนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับเนาะในการขายลอตเตอรี่นะครับเนาะกะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดีกว่าเดานะครับเนาะเออเพิ่นวางสันเนาะดีกว่าเดานะครับเออนะครับเนาะมันก็ยังเป็นแนวทางได้อยู่นะครับพอจากใบสองใบในหน้าว่าสันว่าพอเสี่ยงโชคนะครับเอานะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับทางสถานีตำรวจสภ.สว่างแดนดินนะครับเนาะเอานะครับเพิ่นก็ติดตามเป็น เอฟ ซี ของเฮาอยู่หลายคนนะครับผมเนาะเอาขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะแอดก็เสียวไว้เพียงสำนีเด้อนะครับเพราะว่าในเลขดับของเฮานั้นนะครับก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมคุม โตคู่น่าสิเป็นนี่นะครับเนาะเฮากะได้นี่นะครับเนาะเราฟันธงให้เพื่อนๆไปนะครับที่เฮามาร์กสีไว้ดีแล้วครับนอกจากสีใดเป็นสีใดแน่นี่ครับเนาะนะครับผมแต่ว่าชุดที่เฮาให้เพื่อนๆเป็นที่แรกก็คือไม่เกี่ยวกับแต้มคือตัวนี้นะครับเนาะนี่ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับแต้มหกห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์หนึ่งแต่ว่าติดดับนะครับเลขศูนย์ติดดับในหลักสิบนะครับนี่นะครับเนาะเลขห้ากับเลขหกติดดับในหลักหน่วยพะนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไหลมาอยู่หลักสิบและหลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับอืมเพราะฉะนั้นนะครับเลขของเขาก็มาให้มันขอนไปอยู่แต่ละทางนะครับเนาะนะครับผมเอานี่นะครับเนาะติดดับไปที่นี่นะครับเนาะ ห้ากับหกเนี่ย เลขหลักหลักหน่วยไปบ่ได้ต้องมาหลักสิบและหลักร้อยอย่างเดียวนะครับเนาะหลักสิบหลักร้อยนะครับเนาะอ่าหลักหน่วยนี่ให้ตัวอื่นเข้าไปนะครับตัวที่เขาไม่ติดนะครับเนาะก็ให้เขาไปนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดกระเสียวเพียงสำนีเลยลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอานะครับ ในช่วงนี้อากาศมันฮ้อนฮ้อนนะครับเนาะบ่เป็นฮ้อนธรรมดาเด้ ว่ามันไฟล้นนะครับเนาะนะครับผมฮ้อนฮ้อนโพดฮ้อนโพฮ้อนกระดอกกระเดียวอุบาทนะครับเนาะ ว่ามันสิลวกเอาลวดไปนะครับเนาะนะครับผมเอาบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับเนาะกับบ่ได้อยู่ในห้องแอร์ได้นะครับเนาะมันก็ต้องสู้กับฟ้ากับฝนจักหน่อยนะครับแดดเนาะนะครับ เอานะครับผมกับหลังโซฟานาโซดินนะครับเนาะนะครับผมการทำมาหากินนะครับในอีสานบ้านเฮานะครับต้องปากกตินถีบนะครับเนาะนะครับผมในซุมื้อนี้กับไข่ก็แต่ก่อนหลายนะครับเพราะว่ามีเครื่องทุ่นแรงเข้ามานะครับบ่ได้ใส่แห้งจากของหลายปานใดนะครับก็สิมีเครื่องทุ่นแรงมีรถแทรกเตอร์นะครับเนาะในการทำเกษตรต่างๆนะครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยก้นจนบักจกเหียนนะครับเนาะ บักจกเหียนบ่นะครับซุมื้อนี้ซุมื้อนี้บักจกบ่เหียนไดนะครับเผลอๆมีบักจกซ้ำบ่บ่นี่ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยบักจกเนี่ยคือ เป็น นะครับอุปกรณ์การเกษตรที่สำคัญที่สุดเลยนะครับขาดบ่ได้นะครับมีหลายเท่าได้แห่งดีนะครับมี สอง สาม อันแห่งดีนะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับซุมื้อนี้โอ้ยบ่มีดอกนะครับซุมื้อนี้บ่มีนะครับเพราะว่าเครื่องทุ่นแรงอย่างเดียวนะครับเนาะมันก็เลยผ่อนแรงไปได้หลายนะครับการทำงานก็รวดเร็วขึ้นนะครับเนาะเฮากับบ่เมื่อยหลายปานใดเอ้านะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดก็ช่วยเรื่องสำเนียเด้อลามเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสำหรับเลขตัวเด่นของเฮานะครับดับไปที่ตัวนี้เดี๋ยวจะคอยทำมาเบิ่งเดี๋ยวเฮาจะจับให้มันหน่อยลงอยู่ดอกนะครับหน่อยลงกว่านี้อยู่นะครับนี่มันหลายคนมันจับคู่กันบ่ได้นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำเนียลามเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ